พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ด น้ำตกเนื้อนะคะเนาะ ตกเนื้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเนื้อ นะคะพี่น้องเนาะน้ำตกเนื้อเนาะค่ะ ครัวบ้านนอกสิย่างใส่กระทะเลยนะคะพี่น้องเนาะ จะเปิดดังเด้อ ทุกอย่างใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ตกเนื้อติดมันนะคะอร่อยอร่อยค่ะ แซ่บน้ำกันโดดมัน ปล่อยออกมาจังไหมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ย่างหอมเลยค่ะ น้ำตกนะคะน้ำตก เอาหาชิมค่ะพี่น้อง ไม่ต้องย่างโดยเตาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาแบบนี้แหละง่ายดีค่ะพี่น้องจ้ะ ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แก้แล้วเด้อ พี่น้องแม่ครัวบ้านนอกจะ เอาอันนี้เห็นบ่คะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิเอาน้ำล้างกระทะเนาะค่ะที่แบบว่ามัน มันมันหอมหอมใหม่เนาะ ไว้ถ้าใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะหอมหอม อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่แม่นน้ำใหม่เด้อค่ะมันแบบว่า มันสิเป็นแบบจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหั่นแล้วนะคะพี่น้องให้น้องหั่น ก็ตาดีเนาะ เป็นตาแซ่บ
ใหญ่ไปไหม
เดี๋ยวหั่นที่หั่นจังสีนะ
เฉียงเฉียง
เออหั่นแบบเป็นแบนยาวๆนะแบบแผ่นบางๆอ่ะโอเค
ไม่ได้รับมีดนะ
คมไหม
คมแต่ก็ไม่มาก
หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องเนาะ พี่น้องปรุงมา ปรุงแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องกำลังหั่นบักนาวอยู่นะคะ ปรุงแซ่บๆนะคะพี่น้องเนาะ ใส่ผงแซ่บจักหน่อยนึงค่ะ เครื่องปรุงปลาลงไปนะพี่น้องเนาะ มะนาว บีบสดๆกับมือเลยนะพี่น้องเด้อ
มันจะใส่ถุงมือหรือมือล้างล่ะจ้ะ
ว่าเป็นหยัง บ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง
ครัวเราเองพี่น้อง
สิไปหาใส่ถุงมือบรรบรรทาอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ แลนบ่ทันอันนี้แล้วพี่น้อง
นะคะ
เงินบ่ ต้องล้าง <laughs> พริก
ใส่แล้วก็คนพร้อมกันทีเดียวนะคะ
เผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง บ้านบ้านแม่ครัวบ้านนอกน้องลงกินเผ็ดกันลูกก็กินได้ค่ะพี่น้อง ป้าผู้ใดละมัน
เปิดบอกพริกเทียใดขี่จามเทียน่ะ
เออสิจามอยู่บ่ยัน
บ
บ่ใส่ไปโหลดข้าวคั่ว เออหมดเลยพรุ่งนี้คั่วใหม่ เริ่มคั่วใหม่
จาม
บ่คั่วเท่าหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จามใส่ไปเลยนะ
บ้านแม่ครัวบ้านนอกสิบ่คั่วหลายค่ะคั่วหลายมันสิกินบ่ทันเนาะคั่วเทื่อละ อาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคั่วเทื่อละอาทิตย์อาทิตย์กินไปให้มันเบิดเนาะเพราะว่าบ้านน้องชายเนี่ย ครอบครัวแม่ครัวบ้านนอกกินแบบ
ของใหม่ตลอด
อืมของใหม่ตลอดล่ะค่ะข้าวคั่วก็จะเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะกินลาบดูนะคะเดี๋ยวก็ลาบปลาเดี๋ยวก็ลาบโน่นลาบนี่เนาะมัก
ไม่
นะคะ บ่ต้องยกเนาะเอาตั้งก็ได้เออ นี่ล่ะ ก็จะแซ่บแล้วล่ะ เป็นสิบางๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาใหม่
บางบ่
โอเคโอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอชิมหน่อยนะคะ
ชิมค่ะ
ชิมด้วยค่ะพี่น้อง พวกพี่น้องชิมคำใหญ่ๆชิมแบบใหญ่ๆเลยนะพี่น้องนี่ชิม ถึงใจเลยค่ะพี่น้อง อืม ครับ เนาะ จ้าพี่น้อง ตักใส่จานเลยค่ะ จานนั้นอ่ะ
จานเก่าใส่ผักเนี่ยเนาะ
อืมจานใส่ผักนั่นอ่ะ
สะระแหน่เราหมด
ไม่ใส่ไม่เป็นไร เออ ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากแล้วนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ไม่